สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ วันนี้ปามาแอ่วโต้งหลวงนะครับ หน้าวัดแม่ตืนนะครับ วันนี้มากับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเกรซ อยู่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตืน อายุ 9 ขวบค่ะ
ครับ วันนี้ปามาแอ่วนะครับ หน้าวัดแม่ตืนนะครับ ซึ่งนะครับเปิ้นฮ้องว่าโต้งหลวงนะครับ ตอนนี้จาวบ้านปลูกนาเต็มนะครับ ปีนี้น้ำดีนะครับ ได้ปลูกหมดเลยนะครับ น้ำห้วยแม่ตืน น้ำเขื่อนแม่ตืนก็ดีนะครับ ตอนนี้นาแทบจะบ่ได้ว่างเลยนะครับ อันนี้นะครับ ลูกน้องนะครับ วิ่งมาแล้วครับ น้องเกรซครับ ครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ของโต้งหลวงบ้านแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดลำปูน ถ้าใผมาถึงหน้าวัดแม่ตืนจะเห็นนะครับว่าทางด้านทิศตะวันออกเนี่ย จะเป็นโต้งนาตี้กว้างใหญ่นะครับ คนแม่ตืนเปิ้นฮ้องว่าโต้งหลวงครับ ตอนนี้ก็มีลูกน้องมาตวยหนึ่งคนนะครับ ชูสองนิ้วหน่อยก่ะ นะครับ เปิ้นก็จะไปไฮ่ไปนาเอี้ยนะครับ แลงมาไปใจ๋น้ำนาครับ บรรยากาศสวยงามครับ บ้านนอกบ้านนานะครับ บางคนอยู่ชีวิตในเมืองนี่จะบ่ค่อยหันแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบคลิปนะครับ ฝากติดตามนะครับ เข้าไปดูนะครับ ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ จะลงคลิปเรื่อยๆ นะครับ เกี่ยวกับชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ เก็บไว้เพื่อให้ลูกหลานดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ